แม่แม่จ๋ามาแล้วจ้าวันนี้นะคะ มีกระแสข่าวลือมากมาย กับน้องนะที่จะโดดลงไปในจักรวาล DC หรือเปล่าเนาะแอดก็เห็นแล้วแหละ แต่ตอนนี้ที่อยากจะมาขยับอีกรอบหนึ่งอยากจะมาขยี้ก็คือ ตอนนี้สื่อโลกทั้งหลายสื่อบันเทิงระดับอินเตอร์ทั้งหลาย ลงข่าวนี้แล้วนะคะ ขณะที่มันเป็นแค่กระแสข่าวลือ แต่ทุกเรื่องก็เกิดขึ้นได้ถ้าเป็น Lisa ใช่ไหม ก็ต้องบอกเลยว่าการโพสต์รูปของน้องเนาะที่เทียบไม่ว่าจะเป็นคอนเซปต์ที่ใช้ขึ้นคอนเซปต์ชุดที่ใช้ขึ้นแสดงในคอนนะกับซูเปอร์ฮีโร่คนนั้นคนนี้นะคะอะไรก็แล้วแต่ทำให้ทุกคนคาดหวังไปไกลมากจักรวาล DC แตกกันเลยทีเดียว เรื่อง inspire ของชุดก็ไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ล่าสุดน้องก็โพสต์พร้อมแคปชั่น keep scrolling ด้วยนะคะ จากนั้นเหล่าแฟนคลับนักสืบทั้งหลายก็ไม่ปล่อยผ่านค่ะ ซูม ซูม ซูมแล้วซูมอีกนะคะ วิเคราะห์เชื่อมโยงต่างๆ ว่าน้องเนี่ยจะไปมีเอี่ยวกับจักรวาลซูเปอร์ฮีโร่เร็วๆนี้ใช่ไหม วายและบทแบทแมน part 2 เขียนเสร็จทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย มันยังไง วันนี้ Apinews เลยเล่าให้ฟังนะคะว่านี่มันเป็นการจับแพะชนแกะแบบน่าสะพรึงมากๆเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีลอยๆนะคะ เพราะว่าหลังจากโพสต์เนาะก็จะเห็นแล้วว่า account อย่างเป็นทางการของ DC เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์อีกต่างหากว่า we are scrolling นะคะ มีรูปลูกตา มีรูปค้างคาว มีรูปหัวใจ แล้วก็มีดาวเดอะสตาร์ของน้องด้วยนะคะ หลายคนก็เลยแบบ โอ้โห ใบ้หนักมาก ใบ้หนักมากนะคะ ว่าเอ๊ะ Catwoman มาหรือเปล่า หรือว่าเป็น Batgirl หรือเปล่านะคะ แล้วก็มีหลักฐานแน่นปึกก็คือเคสมือถือรูปแมว รถที่นั่งเหมือนในแบทแมน แล้วก็ลุค fierce fierce อีก ก็คือตอนนี้ไปกันใหญ่โตจนแบบ ตอนแรกจะเล่นไม่เล่นไม่รู้จนตอนนี้เขาน่าจะต้องตามน้องไปเล่นจริง ๆ แล้วนะคะ และถามว่าทำไมกับกระแสข่าวประติดประต่อแบบนี้ สื่อใหญ่ถึงรีบเอามาเล่นเอามาลงนะคะจะบอกเลยว่า <coughs> จุดนี้นะคะ ลูกสาวเนี่ยก็คือดังมากจริงๆ เพราะฉะนั้นสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาก็มองถึงความเป็นไปได้ด้วยว่ามันไม่ใช่ข่าวมั่วๆค่ะ เพราะถ้าเป็นเรื่อง Lisa เนี่ยทุกอย่างเกิดขึ้นได้จริง อยู่ๆจะไปโผล่จักรวาลไหนก็ได้ เพราะว่าทุกคนต้องการตัวนะคะ สื่อนอกก็มีลงหลายสื่อค่ะ มีเกมส์ลาด้าด้วย แล้วก็มีอีกหลายสื่อเลย หลายเจ้าหยิบกันขึ้นมาขึ้น feed เรื่องนี้นะคะ
คือถ้าเป็นลลิสาเนี่ย possible อย่างแน่นอนเป็นไปได้นะคะเพราะว่าน้องเนี่ยไม่ใช่แค่ใครจะมามองว่าเป็นศิลปิน
มันเลยกลายเป็นว่าไม่ใช่แค่กระแสข่าวลือบวกการเดาของ FC แล้วนะ
K-pop อีกต่อไป แต่น้องคือ global ค่ะ phenomenon ที่มีอิทธิพลต่อวงการแฟชั่นเพลงโฆษณาไปจนถึงฮอลลีวูดนะคะ เพราะฉะนั้นการขยับตัวเบาๆเนี่ยก็ทำให้นักข่าวทั่วโลกเนี่ยหายใจไม่ทั่วท้องแล้ว เพราะว่าเกิดไม่ตามกระแสนี้ขึ้นมาแล้วโอ้โหวันดีคืนดีพามพามออกมาน้องเล่นบินออกมาเลยอย่างนี้นะคะ ก็จะไม่ทันใครเขานะคะ การขี่กระแสค่ะเพื่อเพิ่มยอดวิวยอดแชร์นี่ก็ส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ยิ่งมีคนถกเถียงว่าเอาเล่นไม่เล่นเล่นไม่เล่นอะไรอย่างนี้ก็ engagement แบบทะลุเพดานมาแบบฉ่ำๆเลยนะคะ แต่ว่าฝั่งฮอลลีวูดล่ะเขาคิดยังไงกับเรื่องนี้นะคะ ก็คือไม่ใช่แค่แฟนคลับ แต่ว่านักข่าวเนี่ยเขาตื่นเต้นจริงนะคะ ค่ายหนังฝั่ง DC ก็เล่นด้วยค่ะตอนนี้ เพราะอะไร เพราะว่ายุคนี้ค่ายหนังต้องการมาก คนที่ขายได้ เอามาแล้วขายตั๋วได้นะทุกคน ไม่ว่าจะขายตั๋วหนังขายภาพลักษณ์ ขายวัฒนธรรมข้ามชาตินะคะ โดยเฉพาะหลังๆเนี่ยก็จะเห็นการ cross เยอะมาก ผิวสีมาเล่น คนเอเชียเป็นตัวเอกอะไรอย่างนี้เยอะมากแล้วแบบ ถ้าได้น้องมาคือจบทุกปัญหานะคะ แล้วก็แน่นอนความสามารถก็มี fanbase ก็ปึ้งนะ แฟนคลับก็จึ้ง follower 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 ก็ทะลุทะลวงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น จากที่แค่แซวกันเล่นๆเนี่ยคือจริงได้แน่นอนนะคะ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้แม่ๆก็อย่าเพิ่งรีบเชื่อละกันนะคะ ว่าน้องจะเป็นนางแมวหยุดสวัสดหรือว่าจะกระโดดข้ามตึกในก็อตแทมหรือเปล่านะคะ เพราะว่าในโลกฮอลลีวูดเนี่ยเป็นไปได้หมดและคอนเทนต์คือพระเจ้าค่ะ แค่การโพสต์เบาๆก็สามารถสร้าง global media storm ได้แล้วนะ และอย่าลืมว่าถ้าจะมีใครที่แค่โพสต์รูปแล้วทำให้ DC นี่ต้องเหลียวต้องสะดุ้งนะคะ นั่นก็คือลาลิสาคนเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นค่ะ อย่ามองว่านี่เป็นแค่ข่าวลือ เพราะสำหรับ Lisa มันคือพลังของจักรวาลนะคะ NC แน่นอนนะคะ บอกเลยว่าบึมบัมลาลิสาจัดให้ คราวนี้รอลุ้นกันค่ะพวกเรา